สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาน้อยอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ และ เอฟ ซี หมอลำทุกคนครับ ตอนนี้อยู่บรรยากาศหน้างานบ้านหนองฮูตำบลอีเซ่อำเภอภูศรีวันจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่บรรยากาศหน้างานทางเขาครับกำลังเริ่มตรวจบัตรแล้วครับ บรรยากาศ กำลังทยอยซื้อบัตรเข้าไปครับ ร้านค้าหลายแห่งมื้อนี้ อุ้ย อุ้ย
ตกใจหมด
โอ้ตกใจตกใจ
ได้ปะ
อัน ได้ครับได้ วันนี้ พิจารณากันครั้งแรกกับพ่อฮักบ้านตะโกน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ บริการ แค่หน้าตาก็น่ากลัวแห้ง หน้าตาน่ากลัวแต่ใจน่ารักได้อะไรมาฝากวันนี้
กล้วยทอดกล้วยทอด
กล้วยทอด อันนี้ยังนี่
กระทกลัก
กระทกลักกระทกลกโอ้ย ตอนนี้เรารอพ่อฮัก ศรีสะเกษอีกคนหนึ่งนะครับ ยังไม่มาเลย อากาศครับลม มีลม บรรยากาศ
ไปดูเรื่อยแล้ว เรื่องไปนั่นละเห็นตลอด วันที่ผมมาเฮ็ด วันที่ผมมาเฮ็ดไอ้โซเชียลมาเฮ็ด นั่น วันนี้ ผมก็เห็น ว่าไปตลอด
สวัสดีครับนี่บรรยากาศข้างในครับตอนนี้เขามาข้างในแล้วครับ บรรยากาศข้างในครับตอนนี้โอ้คนเริ่มทยอยเข้ามาหลายแล้วครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ อยู่บ้านหนองฮูตำบลอีเซ่ครับ จังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้ บรรยากาศ เวทีแสงสีเสียงครับคนก็ หลายอยู่ครับผม หนาตาครับ คนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ
แม่แน่วแน่ ไม่แปรเปลี่ยนพัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อ จำใจไว้ว่า
หัวใจคนภายเมื่อทาเพียงในข่าวเก่าก็เจ็บแล้วสวงใจ บอกเลิกอายบอกง่ายๆว่าจบกันบ่ต้องสรรหาคำเหมือนพันมา เว้า มีหมู่เจ้า มาเว้าเรื่องราวให้ฟัง ว่าคิดมากจังจากสิว่าบอกกับอายจังได้ ว่าอยากพาเขา มาเว้าให้อายเข้าใจ ขอบคุณหลายหลายแต่ไม่เป็นไรหรอกนะขอเวลาบางเสียใจภายท่าไพ่เด้อน้องหลาที่ใจอายบ่แข็งบ่ได้แรงน้ำใจเขาไม่ตรีแผลหัวใจหายดียังทักทายยัง อุ่นยามใจบุญ อายบ่อยากเสียหน้าเขา ย่านหัวใจเหงา มันสิกลั้นน้ำตาบ่ไหว บอกเป็นอย่างดอกแค่คิดอยากบอกอายก็ดีใจ แค่หมดความหมายแค่นี้ก็ดีมากพอยามใดพอเสียใจจังแย่พันเป็นเขาหักแท้ก็ดีไว้สนใจ ลาจากอายเพียงเมาสงตามสายมีความหมายเดียวกัน ว่าพี่เป็น แค่คน แล้ว
จากนนท์ชานนท์ส่งต่อที่ปันปันจริยา
เสียแรงที่น้องได้รอเพราะสินวลขอเงียบหา